ที่ครูนะครับที่ครูมือมือนะครับ แล้วก็เพิ่ม นี่เอ่อ ถ้าทำได้ เพราะว่าเด็กคนนี้นะครับทำอ่าสิบวินาทีได้ก็ทำให้สิบวินาที เด็กคนนี้สิบวินาทีไม่ได้ก็ห้าวินาทีก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ได้ ถ้าทำแบบนี้นะครับประมาณ สองเดือนนะครับถ้าทำสองเดือนแล้วทำแบบนี้ได้นะครับทำแบบที่เพื่อนทำทำได้นะครับ นี่เขาเข้าสลับ
คือถ้าหากว่าเด็กทำท่าของคนอื่นได้มั่นคงแข็งแรงแล้วอะจึงค่อย ค่อยเปลี่ยนไปเป็นการการการชูท่า ค่ะ
子供が楽しい、そのね、あの、目的は <coughs> 目的はね、大人の目的、ここを上手にすることなんだけど、子供にとっての目的はね、できるってことをあの経験させてあげることなんだよ。
เออเป้าหมายของวิชา ยิมนาสติกของโยโกมิเนะเนี่ยเป้าหมายสำคัญคือหนึ่งสร้างให้ร่างกายของเด็กแข็งแรง และอันดับที่สองก็คือสร้าง self-esteem หรือความภาคภูมิใจในตัวตนของเด็ก
และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้นก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ
小学校とか行ってね、うちのうち学校辞めて、小学校とか行って、逆立ちできたらね、逆立ちできたらね、で、逆立ち例えば歩いたりするじゃん。そしたら、 <laughs> その子は学校のその教室の中でね、多分、すごい人だって思われるんだよ。
คือเด็กอย่างเด็กที่โรงเรียนอนุบาลโยโกมิเนะค่ะ พอจบไปไปเรียนโรงเรียนอื่นที่เขาไม่ได้สอน handwalk อ่ะเขาไปทำที่โรงเรียนอื่นแล้วก็ได้รับคำชมแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจ คือเหมือนมันก็จะรู้สึกว่าแบบเป็นเด็กที่เก่งมากกว่าเด็ก เป็นกราฟเกี่ยวกับสมอง ประมาณ หนึ่งขวบถึงสามขวบเส้นขึ้นค่อนข้างชัด จนถึงหกขวบก็ยังช้าๆแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะก็จะขึ้นขึ้นช้ามากแล้วดังนั้นเราต้องพยายามพัฒนาประสาทสัมผัสเนี่ยไปถึงสมองเด็กอะให้ได้ภายในหก
อยู่ไหน อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอ
はい。おはよ
สวัสดีค่ะ
う。うん。はい。じゃあ、横まで始めます。
จะเริ่มยิมนาสติกโยโกมิเนะแล้วนะคะ
はい、オーケー。はい。じゃあ、まず、逆立ち。
いち、に、さん、し、ご、ろく、なな。これ必ず頭上げなきゃいけない。そうそう、
ต้องให้เด็กยกหัวขึ้นนะคะ
หัวขึ้น なに、さん、はい。いち、に、さん、し、ご、ろく、
เอาขาเข้าไป
なな、はち、きゅう、に、さん、し、ご、ろく、うん。残り残り。オッケー แล้วก็เปิดอย่างนี้อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าเย้
ชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้น ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบ
จะไม่แข็งแรงแต่ทีนี้ขาขาคออะไรมีปัญหาอะไรเราต้องรับผิดชอบอ่ะ ไม่ทำดีกว่าเออ
ที่บ้านคิตามุระ
อืมนิดหน่อยไม่เป็นไร
มามาพวกเรามาร้องเพลงบรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้น ของตัวเอง มามาพวกเรามาร้องเพลงบรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเอง